นะครับมังคุดกำลังจะออกแล้วนะครับ หลายๆคนก็บอกว่าต้นมังคุดเป็นยังไง นี่คือต้นมังคุดนะครับนี่ ครับมังคุดกำลังออกดอกแล้วอ่ะมีผลแล้วนี่ผลเล็กๆนี่ ถ้าใครเห็นนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เดี๋ยวกันนะ นี่มังคุดนะครับ เนี่ยแรกๆออกมาเป็นดอกแบบนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ค่อยขยายใหญ่เป็นลูกกลมๆแบบนี้นะครับ นี่กำลังเล็กอยู่นะครับ นี่มังคุดนะครับ แล้วข้างล่างก็จะมีเป็นดอกนะฮะมีทั้งหมด 6 แฉกนะครับ อันนี้ 6 แฉกนะครับ ข้างในก็จะมีทั้งหมด 6 เม็ดเป็นกลีบอยู่ข้างในนะครับ รสชาติอร่อยหอมหวานนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นี่ เนี่ยวันนี้ก็จะมา ให้ทุกคนดูว่าต้นมังคุดเป็นยังไงนะครับ ที่นี่จะเป็นสวนมังคุดนะครับ ค่อนข้างใหญ่ ข้างหลังก็จะมีมังคุดทั้งหมดเลย เตรียมตัวที่จะออกแล้วราคาตอนนี้ก็ค่อนข้าง กำลังดีเลยนะครับ จันทบุรีก็เป็นมังคุดที่ค่อนข้าง สมบูรณ์แล้วก็มีชื่อเสียงอีกที่หนึ่งกันครับเดี๋ยวเราไปที่สวนอื่นต่อกันดีกว่าปะ เดี๋ยวเราไปให้ดูมังคุดต้นที่ดกที่สุดในที่นี่นะครับ แม้ว่าจะเป็นตีนต้นนะครับหรือเนี่ยนะครับ ก็จะมีลูกหมดเลยนะครับ นี่มีลูกมังคุดหมดเลยนะครับ นี่เป็นลูกมังคุดนะครับมังคุดนะครับ ที่นี่จะเป็นลูกมังคุดหมดเลยนี่ข้างในนะครับมังคุดเต็มเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าของสวนว่ามังคุดที่นี่รสชาติเป็นยังไงนะครับ อันนี้กำลังสวยเลยนี่ ดูสวยมากนี่เห็นไหมฮะมังคุด นะครับ ก็ยังไงช่วยส่งเสริมเกษตรกรในการ กินมังคุดกันด้วยนะครับ เพื่อที่เขาจะได้มีกำลังใจในการปลูกมังคุดต่อไปนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ใหม่อีกที่หนึ่งนะครับ ว่าสวนอื่นจะเป็นอย่างไรครับ